พาพี่น้องครับไปเบิ่งบัดนี้บู๊ยเอาปวดมาเกินแต่พูดละครับ พูดละครับ นี่คือของแท้ อยากได้มาเอาว่าบอกพี่น้องกันนะหันมาพี่ บอกพี่น้องเขาอยากได้มาเอาเด้อ
อยากได้มาเด้อพี่น้องเลยอยากอยากมีค่าให้ปลูกค่าครับ
เออ นี่แหละของ
เพราะว่าค่าเนี่ยไม่เป็นพืชเศรษฐกิจครับเนี่ยฝ่าปลูกก้อนโมได้เปรียบหมู่ครับเออ
คันแม่นขายนอขายน้ำบ่ท่าน
ขายน้ำมาท่านครับนอละสองบาทครับนอละสองบาทแท่งขายนี่นอละสองบาทครับ
เอออันนี้บ่ขาย เอ่อเอ่ออันนี้เขาบ่ขายไป
อันนี้บ่ขายนี่เฮ็ดพันธุ์ครับ
เอ่อจงเอ่อจงไว้เดี๋ยวพันเอาครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เป็นวันที่ห้าต่อกันได้ เป็นบ่
วันที่หก
บ่เออวันที่ห้าที่หกนี่นะครับวันที่รู้ว่างนี่แหละครับอ่ากรกฎาคมสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบอกวันที่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ่าพี่น้องเขามาเบิ่งบางคลิปก็เป็นเป็นสองปีสามปีแล้วก็มีอันนี้คือบอกวันที่พร้อมกันอันนี้คือวันที่ ห้าอ่าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันนี้ก็คือสวนคาอยู่บ้านใดก็ไอ้
บ้านโนนโพไต้ครับ
สวัสดีพี่น้องเขาเนี่ยเขาสิว่าบ่มีมารยาท
สวัสดีครับ
<laughs> เขาสิว่าเขาสิหาว่าอัน
ครับว่า
ซุ่มเฮ็ดคาเป็นหยังคือมารยาทบ่มีสิว่า
ครับครับ ครับ ขอรายงานตัวครับเอ่อครับ
นนโพไทยตำบลหยังเมืองเดชบ่
เอ่อตำบลเมืองเดชครับ
อำเภอเดชอุดมจังหวัด
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
อุบลราช อันนี้ก็คือบ่อย่าแปลกใจเด้อครับอันนี้คือว่าผมนำมาอันนี้ก็คือเป็นค่าของผมเองแหละครับพี่น้องนำมาคือว่าเอาไอ้เอาไม้ไอ้แล้วปลูกได้ปีแล้วเนาะ
ครับครับ
ปีแล้ว
ครับกำลัง
ขาย ขายจนบ้าน บ่อยากเว้าดอกครับนับ
ครับครับ
จนมือเป็นหวัดเงินก็ได้ผมมาเอาที่สวนก็ได้มาสวน
ครับ ครับเอาอยู่สวนครับยกกอครับ
อ่าแต่ว่าบางเที่ยเอาไปขายใช่กว่า
ขายสูงร้านค้าครับทุกวันพุธครับ
ทุกวันพุธตลาดเมืองเด่นบ่
แผงแผง ครับตลาดเมืองเดช
มันเป็นตลาดนัดเนาะ
ครับผมผมวันพุธทุกวันพุธครับ
วันพุธทุกวันพุธอยู่ทุกอยู่แผงคันพี่น้องอยู่แถวนี้ก็มาเด้อครับเด้อ อ่าคันอยากได้บ่บ่ต้องมีงบหลายก็ได้เริ่มต้น
เริ่มต้นห้าสิบบาทครับ
อ่าต่อกำกำบักง่างเลยครับว่ามันกำน้อยเด้อ
อ่าต่อกำ กำกำใหญ่ครับ
อ่ากำใหญ่ก็คือกำบักง่างมือมือกำบ่หุ่มนะเออหอบเอาก็ว่าได้ครับ
ครับครับ ครับ ครับ
ห้าสิบบาทเริ่มต้นแต่เฮาเฮ็ดเป็นหลุมให้แล้ว
ครับ
อ่า
ครับ
อ่าเฮาเฮาอยากได้ใส่ใส่หลุมน้อยหลุมใหญ่ก็แล้วแต่แต่แล้วแต่พี่น้องสิปลูกเนาะ
แล้วแต่ ครับผม
ครับบัดนี้สิพาไปเบิ่งอันนี้มันคือค่าทุบผมเอามารุ่นแรกอันนี้มันได้จักบ่เป็นได้ปีละบ่ฮะก่อนนี่ไหมครับ
วันนี้บ่บ่ถึงปีครับนี่นี่เขาก็เจ็ดแปดเดือนครับ
บ่ เออเจ็ดแปดเดือนครับอันนี้ก็คือ
แปดเดือน ครับ
อันนี้เป็นดินทรายเนาะครับดินทรายล้วนครับพี่น้องหมู่นี่อันนี้พ่อปีไปพ่อเลยเด้อนี่
ครับตัวนี้คือปีนี่
อันนี้มันจะเก่ามานี่ครับซุ่มก่อนนี่ครับอืม
ครับ อันนี้อันนี้เริ่มเริ่มแรกเลยครับเนี่ย
ก่อใหญ่ อ่า
อ่า
ตัวนี้เริ่มแรกกว่าๆนึงเนาะ
ครับผม
ครับ
นั่น
ไปพี่พี่พี่ไม่ไปยืนเออยืนไปยืนให้ก็ได้ยืนเฮี้ยงครับเออ
นี่นี่ก็แม่น
มันมันสิบ่จากบ้านมันน้อยมันใหญ่น่ะนะ อันนี้ใหญ่บ่ครับพี่น้องนี่ใหญ่บ่สูงบ่นี่ครับเบิ่งเอาเลยครับคนกับชาบัดนี้ครับ อันนี้บ่อันนี้ผมบ่ได้เอาคนแคะมาถ่ายเด้อ อันนี้ความสูงก็ร้อยหกสิบขึ้นเด้อครับนี่
ครับร้อยหกสิบ
บัดสิพาว่าเจ้ามาสร้างภาพอีหยังว่าซั่นว่า
ครับ
ผมบ่ได้ใช้ เอ ไอ ได้ภาพนี่อันนี้คือของแท้ครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งเอาเลยครับบ่แม่นคนแคะครับถ้าเรียกทหารแล้วเป็นทหารมาซั่นนึงเลยครับ
ครับ
เมียแล้วเลยอ่อนผู้สาวได้เป็นญาติเอาสิเลยออกจากทหาร เบิ่งดิครับบู๊ย
ครับ ครับ
เบิ่งเอาเลยครับนี่ ค่านี่วิธีบำรุงรักษาเอาสิถามผู้เจ้าของสวนเอาผมผมผมสิบ่เว้า
ครับ
ที่แรกที่แรกผมเอามาให้เฮ็ดจังไดครับ
ครับอาม่าก็ อาม่าก็มาแต่ง แต่งไอ้เอเขาเอิ้นหากมันน่ะครับมันยาวเขาก็แต่งออกเหลืออยู่ประมาณเส้น
อืม
ครับครับไอ้ม้วนอันเฮาขุดขึ้นมาเฮาสิมาปลูกนี่แต่งออกแล้วจังเอาลงดินครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าถ้าบ่แต่งมาหยังอะย้านมันเป็นเชื้อรา
เอ่อ
เอ่อย้านย้านหัวมันเป็นเชื้อรา
ขั้นตอนแรกก็คือจังไดคือ
ครับ แต่งแต่งเหงาแต่งแต่งเกาะไอ้แต่งหัวมันน่ะฮะ
แต่ง แต่งหัวมัน
ครับหนวดมันยาวคืออาหางยาวเฮาก็แต่งออกตัดออกครับ
เอ่อ อ่าอ่าหากยาวเราก็ตัดออกให้มันเดิน
ให้มันเดินให้มันเกิดใหม่ครับจังสิได้
เอ่อ แล้วความห่างนี่ของหลุมนี่ครับพี่น้อง เมตรครึ่ง
เมตรเกินครับแล้วแต่ผู้ใดเนื้อที่หลายเนื้อที่หน่อย
แต่ว่าของเฮาก็คือมีหน้าที่เฮาบ่จำกัดปานใด
ครับ ครับครับบ่ได้จำกัดครับบ่ได้ฟิก
อืมคือว่า เอ่อสวนส่วนอื่นแต่หม้องอื่นแต่แต่ก่อนมันก็ปลูกมันสำปะหลังบัดนี้ครับ
ครับปลูก
เอ่อปลูกมัน
แต่ก่อนนี่เพิ่นปลูกมันสำปะหลังครับ
อืม เพิ่นใช้ของเจ้าของ
ฮะ
ของเจ้าของว่าแม่นบ่
<laughs> ผมอยู่กรุงเทพมาสิบกว่าปีถือโควิดรุ่นสองได้ขึ้นมาขึ้นมาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังก็เลย
เออ เออครับ เอ่อครับ
หัวหน้าเพิ่นนี่ครับไอ้สร้างก็เลยเอาพันธุ์ข่ามาให้ผมปลูกผมก็เลยได้ปลูกครับ
เออ ครับ ครับครับผม ผมก็เลยมาให้เนี่ยครับ
ครับครับผมก็เลย
งามอันนี้ได้ปีครับพี่น้อง แต่ว่าต้นทุนเฮาก็แค่ว่า ก็ซื้อพันธุ์นี่แหละครับบ่จักกี่บาท
ก็ซื้อพันธุ์ครับก็ซื้อพันธุ์
บ่จักกี่บาทผมจำได้อยู่ว่าบ่เกิน
อ่า
สามพัน เนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ
อ่าซื้อมาแต่ว่าก็นี่แหละครับขยายได้เป็นโอ้ยบ่แม่นสองร้อย สามร้อยกว่าพุ่นบ่ครับอ่า
ครับครับได้ได้อยู่ประมาณ
อืมครับ แล้วบัดนี้บัดนี้ที่เห็นหลายๆจังซี่ที่เห็นเอาเจาะไอ้แจงซี่คือว่าพอเฮาออกปึ๊บ แล้วเฮาก็ลงลงลงใส่เลยเห็นบ่
ลงลงลงหลุมเก่าครับลงหลุมเก่าเลย
อ่าลงหลุมเก่าเลยก็คือ
ครับครับ
คือเฮาก็เอาเอาของเฮานี่ล่ะปลูกกันบ่ครับ
ครับเอาของเฮาของของเฮาปลูกเนี่ย
อ่านี่ล่ะเอ่อภาษาพื้นบ้านผมก็เอิ้นว่าเนื้อมันยำมัน
ครับ
ครับอ่าคือว่าผลผลิต อ่าบ่ว่าสิเป็นหยังก็แล้วแต่ก็คือมีแต่เพิ่มพูนไปเรื่อยๆ
ครับ
ขอแต่ว่าอย่าเอาไปเล่นไฮโลเล่นโบก ขอแต่ว่าอย่าเอาไปกินเหล้าเมายาก็พอเงินรับรองว่าเห็นเห็นกำไรครับพี่น้อง แล้วบัดนี้ พี่น้องอยากมามาเอาอยู่สวนก็ได้เด้อครับเด้อผมสิบอกเบอร์โทรให้ครับบอกเบอร์โทรไว้ใต้คลิปคือเก่า นี่ครับ สวนจิตสนใจขายอยู่ตัวบ่ได้ปลูกเบิ่งตัวเนาะ
ปลูกขายครับ
ฮะ
อ่าแท่งนอส่วนผมปลูกนี่บ่ได้แท่งนอเลยครับพวกสิเฮ็ดม้วนเฮ็ด
เออ บ่ได้สับหนอขาย
บ่ได้แท่งม้วน
เอ่อบ่เอ่อเพราะว่าเอาไว้แต่เป็นพันธุ์
ม้วนปลูกไอ้เฮ็ดพันธุ์นี่ผมบ่ให้บ่ให้แท่งนอเลยฮะ
เออ อืม
อ่า
อ่าคือผู้ใดบอกกันนี่ผมแม่นบ่
ครับ บ่ได้แทงหน่อเลยครับ
ห้ามแทงหนอ
ห้ามแทงหน่อ
คันแทงหนอมันสิมีตำหนิเพราะว่ากันค่าเฮาสิส่งพันธุ์
ครับ
ก็คือเอาบ่ต้องแทงหนอแทงหยังมันสิมีตำตำหนิมันดำ
ย้านมัน
พูดถึงว่าเป็นแม่นเฮาเอาไปปลูกมันมีตำหนิมันก็มันมันก็ติดคือเก่าเพียงแต่มันบ่งามให้พี่น้อง
บ่งามให้พี่ให้น้องครับ
มันสิบ่งาม
ครับเทิงย้านมันติดเชื้อรานำก็เลยบ่บ่
มันสิบ่งาม เออนั่นล่ะมันสิบ่งาม
บ่แทง
บางเที่ยมันก็เน่าเด้ครับพี่น้อง
ครับครับ
ถ้ามันบ่งามเฮาต้องเลือกคือจังผมส่งให้พี่น้องจังซี่ก็ต้องคัดอย่างดีอย่างงามเด้ครับอันใดสงสัยบ่ให้เด้ครับ
ครับ
เออสมบูรณ์ความสมบูรณ์ของข่าก็คืออยู่หัวอยู่หาก
อยู่หัวครับ
อ่ากับใบเฮาเบิ่งใบจังซี่ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ใบบ่เหลืองบ่ไหม้บ่หยังแต่ว่าคันใบไหม้ย้อนอมน้ำก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ถ้าใบไหม้ย้อนเชื้อรานี่ก็แล้วเท่านั้นแหละครับ
ครับ รักษาง่ายครับ
อ่า
ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ปลูกจั่งใดก็ได้ครับ
เออ ครับ
บ่ต้อง
แล้วบัดนี้เฮาได้ใส่ปุ๋ยหยังบ่
ปุ๋ยเนี่ยบ่ผมใส่อยู่ครับ
ปุ๋ยหยังครับบัด
ผมเอาแต่ปุ๋ย เอ่อ ปุ๋ยเต็มสูตรครับ สิบห้า
โอ้นั่นแหละครับที่ผมแนะนำให้เต็มสูตรที่ว่าเต็มสูตรนี่คือว่ามันสิเฮ็ดให้รากเดินเด้ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เฮ็ดให้รากเดินแล้วหน่อหลาย
ครับ
เอ่อคันปุ๋ยยูเรียมันสิให้ใบงามซื่อๆเด้ครับ
ครับ
เออแต่ว่าคันใบเฮาเฉาเฮาหยังก็ใส่ได้ยูเรีย
ครับ
แต่ว่าสำคัญคือน้ำครับพี่น้องแม่นบ่
ครับผม
น้ำน้ำน้ำยามแล้งคือน้ำ
น้ำ
ยามฝนก็คือเฮ็ดเป็นร่องคือจังอ้ายเราเฮ็ดนี่ครับพี่น้อง
เป็นร่องนี่ครับเป็นร่องให้มันระบาย
เอ่อเฮ็ดร่อง เอ่อให้น้ำมันไหลออกให้มีทางน้ำออกเอ่อบ่มีขังครับพี่น้องแล้วก็รักษาง่าย
ครับบ่ให้มันขัง รักษาง่าย
คันถึงว่าสมมุติว่าพี่น้องสิสิปลูกสับหนอปลูกสับหนอก็ห่างส่ำนี้พอดีเลยครับพี่น้องเด้อเพราะว่าทีนี่เอ่อหยังก็แล้วแต่คือปลูกสับหนอต้องเอาอย่างอย่างต่ำก็คือเมตรเกินได้เนาะ
ครับผมเมตรครึ่ง
เมตรเกินเพราะว่าหนอมันจังอวบจังไงแล้วก็หนอสิสิแตกเร็ว
ครับ ครับ
อุ้ยย่างไปเบิ่งทางนี้กันนะว่าปวดมาเกิดเข้าไปนี่นี่กัน <coughs> โอ้ยพาผู้สาวมาเอาปูมาสาดนางเล่นอยู่นี่บ่เห็นเด้อไผก็ได้ <laughs> มันสูงแล้วพุ่นล่ะ
ครับ
อ่าโอ้ยกว่านี้ครับสิได้บ่สองร้อยลำ
ได้อยู่ครับ
ผมว่าได้สองร้อยลำครับเนี่ย
ครับ
สองร้อยลำแต่ว่ากันเฮาคัดเฮาหยังออกเนี่ย
เขาก็สั่งหลายครับ สั่งฮอดเป็นหน่อพู้นล่ะแต่ว่า
อ่า ครับ เป็นนอบ่สับเด้อครับพี่น้องเด้อ
คันสิเฮ็ดพันธุ์บ่ต้องสับหน่อครับ
เป็นนอเอ่อเป็นนอเป็นนอสิบ่ขายอ่าเป็นเป็นนอก็สิมีแหน่นี่เนาะถ้าบ่หลายเด้อครับพี่น้องซ้ำซ้ำสิกินแต่ว่ากันเฮาสิสับคือซอสับนอสับก่อใดเฮาก็สับแล้วก่อนั่นแหละครับบ่แม่นว่าสิไปสับทั่วไปเด้อครับมันสิเสียเฮา
ครับ
เสียไปหมดเลยครับอันนั้นค่าอยู่นี่ก็แม่นคำนวณผมบ่คำนวณเบิ่งแล้วบ่ต่ำกว่าแสนเด้อครับเด้อลงทุนไป สามพัน นี่ครับแค่ปีเดียวครับเพิ่นลงทุนแค่ปีเดียวนะอ้ายเนาะ
ครับผมพี่
ถ้ามาคำนวณเฮามาไล่เบิ่งแล้วเป็นกอเป็นกอแต่ว่าลูกค้าเฮาก็บ่อึดแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็มาเอาเอาทุกมื้อแม่นบ่
ครับ เอาทุกมื้อครับ
เออแต่ว่าผู้สิเอาหลายก็มีแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้พร้อม
ครับ ครับ
บ่ทันได้พร้อมบ่แม่นว่าเงินบ่มีเลยครับคือว่าเดี๋ยวนี้ฝนเล็ง
ผลเลี้ยงแล้วเพิ่นไป
ฝนเล็งหลายเพิ่นก็บ่อยากปลูกอืม
เพิ่นไปคูนดินไว้
เออ
เอาดินเข้าแล้วก็ถมให้มันสูง
บางคน เออเออ
เพราะว่าแนะนำจากทางสวนนี่แหละไปครับผมว่าดินมันต่ำน้ำมันอมแหน่เฮ็ดจั่งใดน้อ
ครับ ครับอืม
ผมก็เลยแนะนำไปว่า เอาดินไปถม อืม
แล้วบัดนี้เฮาปลูกที่แรกเนาะปลูกที่แรกมันสิเป็นกอเจาะแจ๊ะๆลำมันสิเหี่ยวสิเฉาตกใจบ่อ้าย
บ่ครับบ่ได้
ที่แรกแหมบ่อืม
เออ ที่แรกนี่บ่ประสบ
บ่เฮาบ่เคยแหมไปไปเบิ่ง
ครับประสบการณ์เอ่อบ่
นี่ครับพาพี่น้องไปเบิ่งซุ่มอ่า
ประสบการณ์บ่ทัน อั่น <coughs> มีเราก็ เฮ็ดไปเบิ่งไปนะครับเรียนรู้ด้วยตัวเองนำแล้วก็
อืม นี่ครับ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 มาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้มันจังนี่
เรียนเรียนรู้ผู้
นี่ อ่าอ่า
กับเพิ่นบ่นี่
นี่ครับก็คือจังสี่ครับพี่น้องเอาไปปลูกพี่น้องเอาไปปลูกแล้วบัดนี้พอเห็นลำมันเหี่ยวมันเฉาโอ้ยแปลงเด้เนาะอันค่าข่อยบ่มันคือตายว่าซั่นบ่แม่นว่า
บ่ครับบ่แม่นครับ
อืม เพราะว่าค่าลำนี่ลำเก่าลำที่มันติดมากับมันมันเป็นเอาเป็นมาเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
เอาแค่มาเป็นพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงก็คือให้นอมันแซงขึ้นมาจังซี่ครับพี่น้อง
ครับเป็นพี่ ครับอุ๊ย เออครับครับพี่เลี้ยงแล้วก็
พอนอมันแซงขึ้นมาแล้วบัดนี้ซุมนี้มันก็เฉาขึ้นมา
เออ เจ้า
บัดนี้พอมันแซงขึ้นมาแล้วก็มีแต่แซงแต่แซงขึ้นมาแล้วก็คือจังซั่นอันนี้ก็อันนี้ได้จักมื้อแล้วครับนี่
มันเป็นวิถีของมันนะครับคือกันกับคนนั่นน่ะเพราะคันคันแม่แม่พันธุ์แม่ใหญ่ขึ้นมาเฒ่าขึ้นมามันก็โรยลงไปแล้วลูกเต้ามันก็ฟื้นขึ้นมาคือ
ก็ เออ ครับ เออเออแม่น ครับ อืม
อ่า
อันนี้จักมื้อจักเดือนพอสองเดือนไป
อันนี้บ่ครับเราก็ได้ประมาณห้าอาทิตย์นะครับนี่
โอ้
สี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์
หาอาทิตย์บ่ทันมาทันได้สองเดือน
ครับ
เดือนกว่าๆเดือนครึ่ง
ครับ
เบิ่งแล้วครับหาอาทิตย์นี้
ครับ เนี่ย
แทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังมันเด้ครับคันเฮาปลูกยามฝนแต่ว่าให้ยกร่องได้เนาะ
ครับ ครับ
แต่กับอันนึงคันเฮาอยากคันเฮานั่นก็ขี้งัวขี้ควายอย่าขาด
ครับขี้งัวขี้ควายแกบ
อ่าเพราะเพราะมัน มีแกบแกบขาวแกบดำก็ได้
สำคัญ ได้ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
อุ้ย
คันสับหน่อนี่โลเอาแกบใส่นี่นะหน่อมันสิแตก
ครับ
ไฟครับไอ้พวกแกบดำแกบหยังนี่เอากบเงานี่
ครับ ไปเบิ่งสวนหน่อยนี่เฮาก็ได้โอ้ยพี่เขียวนี่ครับอันนี้สวนใหญ่เด้อครับเด้อโทรเข้ามาได้เด้อครับเด้อโทรมาหาผมผ่านผมเลยก็ได้เดี๋ยวผมสิพาป้าเข้ามาเองครับป้าเฮาไปป่นเอาค่าบางสิ
แล้วก็
<laughs> นี่ครับครับอันนี้ก่อดั้งเดิมเด้อครับเด้อก่อแต่เก่าที่ผมมาให้แต่ทีแรกเลยครับทุกอย่างมาปลูกครับเขามาเบิ่งมีทั้งข้าวโพดมีซุแนวซุอันเด้อครับพี่น้อง
สวนผสม
สวนผสมครับบ่อึดบ่อยากมีแต่ขายกับขายครับอยู่นี่
ครับ
อ่าซ้ำสิกินบ่ได้ซื้อเพิ่นมีแต่ขายไปนี่แบ่งปัน
นี่ครับนี่นี่ขุดไปมื้อนี้ครับนี่เอาลงวันพุธนี่เงา
ครับ
เงาเดียวครับนี่
อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นเพิ่นมาเอาก่อนนี่
ครับ เอาลงวันพุธนี่ครับเงาเดียวนี่ขุดนี่กำกำขายนี่คือกำแล้วขายขายนี่ได้เงาละพัน
เงาละพันเฮาเฮากำขายเฮาเฮาไปขายเองเฮาไปวางเฮาไปวางแผงอยู่แผงอยู่ตลาดวันพุธ
ต่อกำ ครับไปขายเอง เออตลาดวันพุธ
เออ
ต่อเงานะคะ
ครับผม
ครับบานช่วงนี้มันอันนี้เนี่ยบานช่วงบางที่ก่อนเข้าพรรษานี่เขากำลังปลูกฝนมาใหม่ๆนี่มื้อนึงนี่ขายบ่ต่ำกว่าสิบก่อ
ครับ
ก็บวกเอาครับว่าก่อละ
กำกำนึงก็สิปลูกได้อย่างต่ำก็สามหลุมเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับสามหลุม
เออแต่ว่าคันเฮาเฮ็ดหลุมพอดีพอดีแต่ว่าผู้ลางคนก็ใส่หมดเลยทีเดียวกำเดียวเปิด
ครับ
เอาปลูกไว้ได้เอาพันธุ์
ครับครับ
อืมถ้าปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์เฮาก็ใหญ่ๆห่างๆจักหน่อยเอออย่าจุ่มใส่กันเนาะครับเพื่อนเนาะเออ
นี่ นี่ขุดนี่คือขุดมื้อมื้อวานนี่เอาไปมื้อเช้านี่
เฮาใหญ่ เออนั่นแหละครับใหญ่ออกใหญ่ออกครับใส่ใส่หลุมเดียวแต่เพียงเพียงแต่ว่าใหญ่หอบเออเพราะว่า
นี่แหละเริ่มแรกปลูกปลูกจังซี่
เออแล้วก็แล้วก็เอาเอาอันใดมีน้อยเห็นน้อยเห็นหยังพอจะเปียกก็เอาออกออกหันออกไปทางนอกเด้อครับพี่น้องหันออกไปทางนอกเพราะว่ามันจังสิบ่เข้าทางในบัดนี้ก็กบกบอย่าอย่ากบเลืออย่ากบแน่นบ่
ครับครับก็
อ่าพอโยโย่ไว้ก็ได้ครับพี่น้อง
ก็เยอะๆพอให้อากาศมันขึ้นได้อัน
แล้วบัดนี้พ่อน้ำพ่อในมาถีบน้ำถึงในลงเก็บไปของมันเองแหละครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังมันยากธรรมชาติ
ที่มัน ครับ
อุ้ยไปเบิ่งทางพุ่นได้ อันนี้ก็ในรอบปีนะครับอันนี้ในรอบปี ให้ว่าสวนแรกก็ว่าได้ครับสวนใหม่เปิดสวนใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ งามบ่บ่มีบ่เคยมีปัญหาจักเทียนบ่ได้
บ่บ่
แล้วบัดนี้ยาบ่ได้ใช้แม้แต่แต่หยดเดียวแม่นบ่
บ่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ยาครับนี่
เออ ศัตรูบ่มี
ครับบ่มีบ่มีเรื่องศัตรูขาด
อ่า ศัตรูไม่มีขอจ้างเดียวคือพี่น้องอย่าเอาศัตรูมาให้มันเด้อก็คืออย่าเอาอย่าพยายามอย่าเอาขี้ไก่
เออ
อ่าขี้ไก่ห้ามเด็ดขาดพี่น้องมันสิเป็นเชื้อราครับการเชื้อราแล้วก็คือจอดเลยนะครับอ่า
เป็นเชื้อรา นี่สี่เดือน
อ๋อนี่ครับสี่เดือน
นี่
ครับ
เดือนสี่เดือนนี่ครับ
ครับ
สี่เดือนห้าเดือน
โอ้ย อันสี่เดือนนี่เห็นว่างามก็บ่ได้ขยายพันธุ์ยังบ่ทันได้เด้อครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เอ่อต้องให้มันได้ขวบปีซะก่อนครับ
ครับเก้าเดือนปลูกได้ครับ
ให้ได้ขวบปีครับปลูกเก้าเดือนปลูกได้
เก้า
แต่ว่าก็ต้องเบิ่งดูแลรักษาดีๆต้องต้องคัดอย่างดีครับคัดเอาเอาแบบว่าเอาไปเป็นพี่เลี้ยงต้องให้มันแข็งแรงเก้าเดือนก็ได้อย่าเอาอย่าเอาไปเอาซุ่มน้อยๆแต่นอบ่ได้เด้ครับ ต้องมีลำพี่เลี้ยงพร้อม มันจึงแตกเร็วแต่ว่าคันอยากให้ดีอีหลีก็คือหนึ่งปีขึ้นไปครับพี่น้อง
ผู้สานี่แม่นเบิดครับผมปลูก
หนึ่งปีขึ้นไป เออ
ทางใต้
อืม แม่นหมด ห่วยมันสิหลาย
ม่วนนี่ผมก็ได้ฮะได้
โอ้ พูดไหมครับพี่น้อง เบิ่งดูครับ
ห้าหกเดือนนะครับ
แต่ซุมนี้ใหญ่ขึ้นมาโอ้ย น้องข้าวเดียวแป๊บเดียวกันนั่นแหละครับนี่ มันงามพี่น้อง ทางมันก็เป็นลาดชันนี่ครับมันมันบ่แม่นทางเป็นเอ่อที่มันมันสิเป็นที่ลาดชัน เอ่อน้ำมันก็สิไหลลงนี่ได้เนาะ
ครับ
ไหลลงมาทางเฮาเพีย ครับไปเอาไปเบิ่งพุ่น ไปย่างเลาะไปเบิ่งรถครับเบิ่งมัดมือก็ได้เด้ผม ทาน แต่ผู้สาวก็เบิ่งตัวข้าวท่อนเด้
ผมอยากให้เบิ่งมุมนั่นนะ นี่มันมันจะหกแน่ครับอย่างเงี้ย
บ่ พุ่นบ่ไปเบิ่งว่ามีหม่องใดแหน่เท่านั้นจ้ะ
อ๋อนี่นะ
เออบ่ได้เลาะเบิ่งอันมันงามอยู่แล้วล่ะครับเบิ่งว่าเอ่อนี่ครับพื้นที่ของเฮาปลูกหม่องใดหม่องใดแหน่ใส่คู่สาว่า
เนี่ย
โอ้นี่คู่สาก็แม่นหมดครับพี่น้อง
ครับครับปลูกไปนี่เทิงตะไคร้เทิงข่าปลูกไปน้ำกันเทิงอันอัน
โอ้ยบ่ได้นับกอซื่อๆเด้ครับผมนับกอแล้วสัวผมเนี่ยธรรมดามันสิห้าหกร้อยกอปานนี้ครับเนี่ย
นี่นะ
อืม ครับ แล้วเจ้าของผู้เจ้าของก็ยังบ่นับเสียเนาะมีแต่
ครับมีแต่ปลูกก็ปลูก
เอ่ออืม เพราะว่าเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้ผู้อื่น
ครับครับ
เฮ็ดของเจ้าของเอง อุ้ยบ้านหยังก็บ้านโพไต้เด้อครับพี่น้องเด้อ
โอ้ใต้
บ้านโพไต้อ่าตำบลเมืองเดชอำเภอ เดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี อ้ายชื่อหยังก็อ้าย
สมพงษ์ครับสมพงษ์
อ่าอ้ายสมพงษ์เด้อครับเด้ออ้ายสมพงษ์ผู้ใดเข้ามากันสิมาทางนี้ก็แวะถามหาถ้าท่านก็โทรหาผมก็ได้ครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก ห้า หนึ่งหรือว่าสิให้ส่ง ให้ก็ได้นะครับพี่น้องส่งทั่วราชอาณาจักรส่งบรรจุใส่กล่องใส่หยังก็คือผมให้สามสิบสามหลุมปลูกกับ หนึ่งพัน บาทเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวสิพาเลาะมาทางพี่เป็นทางสิออกเมียบัดนี้แม่ง แต่เมียก็บ่เบิ่งคักปานนี้เด้อนี่แหละคนมีค่า คนมีค่าเป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง
นี่ก็ห้าหกเดือนครับเนี่ย
เนี่ยมันมีห้าหกเดือน
โทษ ครับ
อุ้ย ครับ สะอ่อนครับพี่น้อง
นี่นี่นี่เรื่องใส่ปุ๋ยเพิ่นนี่เพิ่นสิเป็นจังซี่ใบมันจะเขียวจังซี่ครับอันนี้ม่วนใส่ปุ๋ยกำลังกินปุ๋ย
ครับ ผมมาอ่านมึงแล้วครับมันใหญ่เหมือนอยู่นี่ครับประมาณอยู่สองแสนได้
เนี่ย
ค่าถ้าเฮายกก่อ ยกก่อขายเลยครับ
มันจะใบเขียวจังซี่ครับนี่นี่คือหัวก็ใส่ปุ๋ยนี่ใส่ปุ๋ยนี่ เนี่ยเนี่ยแถวนี่ใส่ปุ๋ยนี่มันจะเขียวบ่คือหมู่ดอกเนี่ย
อืม เอ่ออันนี้ใส่เอ่อสูตรสูตรเสมอสูตรสิบห้าบ่
ครับตัวสิบห้าครับนี่นี่ดูใบมันครับใบมันจะเขียวแบบเขียวอีหลี
แต่ว่าใส่เฮาก็บ่ได้ใส่หลายบ่
บ่ครับบ่ได้ใส่หลายกำหนึงครับนี่ว่านหอบนี่กำเดียวเท่านั้น
อ่า กำหนึ่ง อ่าก่อใหญ่ๆกำเดียวฮ้อๆห้อยๆ
ครับครับห้อยๆอ้อยๆ
อ้อยๆ อ่าก็เป็นภาษาพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาคืออ้อย
เออ
อ้อย
เนี่ย
นี่ครับอุ้ยใบแม่ครับพี่น้องเบิ่งเอาดู ข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นต้นน้อยต้นใหญ่สังเกตเบิ่งใบใบมันสิเป็นสีม่นๆครับพี่น้องแบบนี้ครับพี่น้อง ใบสีม่นๆนี่ครับ แบบนี้ข่าโคมก็อย่างนี้นะครับข่าโคมข่าพื้นบ้านข่าโคมแต่เก่านี่ลำซ้ำกัน ถ้าเฮาบ่สังเกตเบิ่งใบสิบ่รู้ข่าโคมมันสิเป็นใบเรียวๆครับ เรียวๆแข็งๆครับ แล้วบัดนี้ข่าเหลืองก็เป็นใบเรียวๆแข็งๆแต่ว่าสิแข็งก็ก็ก็ข่าโคมอีกเรียวๆแหลมๆเป็นคล้ายๆกับข่าพื้นบ้าน
หกเดือนครับ
อันนี้คือข่าเกษตรอย่างไงใบสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เว้าลืมข้าวแล้วครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาเด้อครับเด้อสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาศูนย์หกสาม ศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งอ้ายสมพงษ์ครับ โทรเข้ามาเดี๋ยวผมสิติดต่อหาเราอีกเทื่อนึง ให้พี่น้องผมหาเจอเล่าธุระหลายเด้อครับนี่ผู้นี้ก็ได้ ผู้เจ้าของสวนก็ได้
ครับ
อ่าคันอยากได้ก็มาโทรเข้ามาซะก่อน ห้างเกียร์ก็ไปเฮียนหน่อยห้างไปเฮียก็ไปเฮียนอยู่กลางอยู่ไงก็มีพี่น้อง <laughs> ไปย่างไปทางพี่ไอ้เฮาอ้อมมาทางพี่บุ้ยตั้งแต่เมียก็บ่เบิ่งคักปานนี้เด้อ สิ่งตาน้อยเบิ่งซื่อได้เมียนี่บ่ได้ว่าสิเบิ่งเต็มตาปานนี้เด้ <laughs> ค่านี่เบิ่งหมดมื้อก็ได้ไงยังว่าพุ่นล่ะครับบุ้ยความสูงสองเมตรห้าสิบได้ครับ
สองเมตรถึงสามเมตร
อ่าบางนี่ลำต้นต้นนึงเออนี่ต้นนี้ถึงสามเมตรแท้ครับนี่ไอ้นี่นี่นี่มายืนนี่นี่
ครับ
อ่านี่ครับกอนี่สามเมตรแท้ๆครับ นี่ความสูง รสชาติของข่านี่มันสิเป็นออกหวานๆหน่อยเนาะ
ครับ
มันสิบ่มีเยื่อข้างใน
ครับครับบ่มีอ่ะ
ข่าเกษตรยังไงครับรสชาติสิเป็นรสชาติพิเศษของเขาเลยครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่า
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องหมดความสิเว้าแล้วล่ะอ่าผมบ่มีสคริปต์ในการการเว้าผมสิพออันใดผมก็เว้าไปโลดครับอันใดบ่ถืออกถือใจหรือว่าอันใดผมเว้าผิดพลาดก็ขอขอขอโทษหลายๆเด้อครับพี่น้องแต่ว่าอันใดม่วนก็ม่วนนำผมโลดอันบ่ม่วนก็สั่งผมโลดก็บ่ว่าหยังดอก <laughs> ผมเป็นคนเว้าดูอ่า แต่ว่าหังว่าเว้าผิดพลาดพลาดขอบคุณหลายๆพี่น้องสนจิตสนใจนะไอ้เนาะ
ครับผมครับผม
มาได้ครับขายบ่ได้ปลูกเบื้องได้บ่แม่นดอกไม้อันนี้ปลูกขายเอาเงินโดยเฉพาะนี่ครับพี่น้องพี่น้องเอาไปคือมีกำไร
ครับ ครับ ครับ
อ่าคือจังไอ้เราเอามานี่ สามพัน
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมประเมินราคาให้ได้เลยครับมันขายเป็นกอเป็นกอเป็นยกกอไปเลยค่าค่างามแบบนี้ครับสองแสนบ่อยู่ครับพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าหนึ่งแล้วตัวผมว่ามีเท่านี้สองร้อยกอมันบ่แม่นผมไปเบิ่งแล้วมันสามร้อยหกร้อยบ่ล่ะเบิ่งให้เพียงเอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากคร
ครับสวัสดีครับ
ับ
มันเป็น